สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนแล้วก็ ท่านผู้ชมนะคะ ผู้ที่รักแล้วก็สนใจในการเกษตรทุกท่านนะคะ วันนี้คุณครูมะเหมี่ยวนะคะ ปกติคุณครูสอนภาษาอังกฤษนะคะ แต่ว่าวันนี้ก็ มีงานอดิเรกเกี่ยวกับ การทำเกษตรค่ะ ก็เป็นมือใหม่สมัครเล่นนะคะ แต่ว่าก็อยากจะสอน นักเรียนที่มีความสนใจในการทำเกษตรพอเพียงนะคะ เอาไว้ช่วยคุณพ่อคุณแม่เล็กๆน้อยๆที่บ้านนะคะ วันนี้นะคะคุณครูก็จะพามาดู สระน้ำนะคะ วันนี้สิ่งที่อยากจะโชว์ก็คือขอบสระนะคะขอบสระอันนี้คือสวยมากเลยนะคะ ขอบสระ สวยมากก็คือว่ามัน ไม่พังนะคะ มันเป็น ขอบสี่เหลี่ยมที่ สวยสวยเนี่ยก็คือมันสม่ำเสมอกันนะคะ คือมันไม่เป็นแบบนี้นะคะ เนี่ยแบบนี้เห็นไหมคะ แบบนี้คือเขาถูกน้ำเซาะนะคะ นะคะ คือตอนที่มาทำสระตอนแรกมันก็จะเป็น slope ลงไปนะคะ แต่ว่าฝั่งนี้คือคุณครูไม่ได้ปลูกหญ้าแฝกไว้นะคะ ที่ไม่ปลูกหญ้าแฝกไว้เพราะว่า เป็นมือใหม่แล้วก็ งบประมาณหมดนะคะ คือตอนนั้น ที่เอาหญ้าแฝกมาลงนะคะถ้าใครเคยไปดูคลิปเก่าๆของคุณครูนะคะ คุณครูจะทำไว้ ใน คลิปที่มีชื่อว่าขุดสระ 2005 นะคะ คุณครูก็จะเอาหญ้าแฝก ตอนนั้นขอบสระนี้นะคะ ก็จำได้ว่าประมาณ 700 700 700 เท่าไหร่นี่แหละจำไม่ได้ละ 750 ต้นนี่แหละค่ะ ก็ปลูกไว้ขอบสระนะคะ ในช่วงต้นฤดูฝน แล้วก็ ผ่านไปเป็นเวลา ประมาณเกือบปีแล้วค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเดือน มีนานะคะ ครูก็จำได้ว่าครูมาปลูกไว้ประมาณกรกฎา มิถุนากรกฎาสิงหาปีที่แล้วนี่แหละค่ะ แล้วมันก็เป็นช่วงหน้าฝนนะคะ ตอนที่ปลูกก็เป็นต้นเล็กๆเองนะคะ แต่ว่า ก็ให้เขาเติบโตเอาเองอะค่ะ เติบโตมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆตอนนั้นที่ ถ้าใครย้อนไปดูคลิปนะคะ ก็จะเห็นว่าขอบสระมันก็จะ ออกแนวเป็น แบบนี้นะคะ มีบางส่วนที่เป็น แบบนี้นะคะเป็นแบบนี้คือถูกน้ำฝนชะล้าง นะคะ แต่ว่า วันนี้ผ่านไปมาดู นี่ค่ะ ขอบสระสม่ำเสมอกันมากเลยค่ะ ขอบคุณหญ้าแฝกนะคะ ที่ช่วย ทำให้ตลิ่งไม่พังนะคะ เพราะถ้าตลิ่งพังหมายถึงว่าขอบสระจะออกมาเป็นหน้าตาเหมือนฝั่งนี้นะคะ แต่ปรากฏว่าขอบสระคุณครูที่ปลูกหญ้าแฝกไว้นะคะ มันไม่เป็นอย่างนี้นะคะ เห็นไหมคะ มันก็จะเป็นขอบสระที่เรียบสม่ำเสมอกัน นะคะ ทั้ง4ด้านเลยนะคะ แต่ว่า อาจจะให้ดูอีกด้านหนึ่งนะคะ แต่ว่าต้องเดินหน่อย อันนี้คือ3ด้านนะคะ1 2 3อ่ะอีกด้านหนึ่งนะคะ คือด้านที่คุณครู กำลังยืนอยู่นะคะ เดี๋ยวจะให้ดูด้านนี้ก็ เรียบสม่ำเสมอเหมือนกันนะคะ คือ จะไม่เป็นรอยน้ำเซาะนะคะ จะไม่เป็นรอยน้ำเซาะ นี่นะคะ ก็จะเรียบสม่ำเสมอเหมือนกันนะคะ นี่ ถึงไหมเห็นไหมคะ ขอบสระจะเรียบสม่ำเสมอ สวยงามนะคะ ซึ่งคิดว่า ไม่คิดหรอกค่ะ เพราะว่าหญ้าแฝกนะคะเขามีราก อยู่ข้างในดินนะคะ ซึ่งเราก็ มองไม่เห็นนะคะ เพราะว่าเขาก็จะอยู่ข้างในนั่นแหละค่ะ หญ้าแฝกเป็นยังไงคะ ตอนที่คุณครูเอามาปลูก ก็ย้อนไปดูคลิปได้นะคะ แต่ว่าปัจจุบันมันก็หลายเดือนแล้วเนาะ มันก็จะเป็นลักษณะเนี้ยค่ะ เนี่ยค่ะหญ้าแฝกที่โตแล้ว แบบนี้ ก็จะเห็นว่าบางอันมันก็จะแบบยาวมากนะคะ บางคนก็สงสัยว่าคุณครูอีกสักหน่อยงูจะไม่มาอยู่เหรอ มันก็คงจะมาล่ะค่ะ แต่ว่า เดี๋ยวเราก็ค่อยตัดหญ้าเอานะคะ คือค่อยๆบริหาร จัดการไปนะคะ ทีละปัญหา ปัญหาแก้ทีละอย่างนะคะ คือที่คุณครูเอาหญ้าแฝกมาปลูก เพราะว่าคุณครูเรียนรู้มาว่าช่วงหน้าฝน ถ้าเราไม่ปลูกหญ้าแฝก น้ำมันจะเซาะลงมาแบบนี้ เนี่ยเห็นไหมคะ ตรงนี้คือมันเซาะลงไปนะคะ เนี่ยค่ะ เซาะลงไป อันนี้คือรอยน้ำเซาะนะคะ แต่ว่าจะเห็นว่าตลิ่งคุณครูตรงที่เป็นบริเวณขอบสระนะคะ จะไม่มีตรงไหนที่ ก็จะเซาะบ้าง ตึ้งหนึ่งฝั่งนู้นนะคะ แต่ว่าก็ไม่เป็นไรค่ะ มันก็แค่นิดเดียว แต่โดยทั่วๆไปคือมันเรียบเห็นไหมคะ เรียบไม่มีอันไหนที่เป็นรอยน้ำเซาะแบบประมาณว่า มองไปแล้วไม่สวยงามนะคะ คือมาดูก็ยังแปลกใจเลยว่าเฮ้ย ทำไมขอบสระสวยจัง นะคะ เนี่ยค่ะขอบสระสวยมาก ขอบคุณย่าแฝก ขอบคุณรัชกาลที่9นะคะ ที่ได้ให้ความรู้เกี่ยวกับตรงนี้นะคะ ขอบคุณพระองค์ท่านมากนะคะ ที่ ช่วยให้ความรู้นะคะ เราก็ไม่ต้องไปลองผิดลองถูกนะคะ จะปลูกอะไรดี บางคนก็บอกว่าปลูกตะไคร้นะคะ แต่ว่าตะไคร้ รากไม่ยาว แล้วก็ไม่แน่ใจว่ามันจะทน ฝน ไม่ใช่มันจะทนฤดูแล้งได้มากเท่าไหร่ แต่ที่แน่ๆคือหญ้าแฝกเขา ทนได้นะคะ แล้วก็หญ้าแฝกก็ ได้ผลมากกว่านะคะฉะนั้นเราก็ เชื่อ ในคำสอนของพ่อของเสด็จพ่อร.9ของปวงชนชาวไทยนะคะฉะนั้นคุณครูก็เลยเลือกหญ้าแฝกที่จะมาปลูกจุดประสงค์ก็เพื่อที่จะรักษาหน้าดินตรงขอบสระไม่ให้ตลิ่งมันพังลงไปนะคะ ผลปรากฏว่า สำหรับคุณครูนะคะ 100% ก็คือได้ผล 100% ค่ะเห็นไหมคะขอบสระไม่มีตรงไหนที่แบบ เป็นน้ำเซาะ แล้วไม่สวยเลยนะคะเห็นไหมคะขอบสระมันเรียบสม่ำเสมอสวยมากเลยค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ น้ำเยอะด้วย ทั้งๆที่ตอนนี้เป็นฤดูแล้งนะคะ ตอนนี้เดือนมีนานะคะ มีนาวันที่ 6ค่ะ6 มีนาคม เป็นช่วงฤดูแล้งนะคะแต่ว่า คือคิดว่าฤดูแล้งมัน น้ำมันคงจะไม่เยอะขนาดนี้มันคงจะมีแค่แบบปริ่มๆสระนะคะ แต่ว่าตอนนี้กลับกลายเป็นว่าอันนี้คือน้ำเยอะนะคะคือผิดคาดค่ะคือน้ำเยอะ เยอะแบบนี้นี่คือเอาปลามาปล่อยได้เลยนะคะไม่ตายค่ะแล้วก็ พอน้องปลาเขาร้อนเขาก็จะ มาอยู่ใต้ใบบัวได้ด้วยค่ะ ซึ่งตอนนั้นคุณครูก็ซื้อดอกบัวนะคะเห็นไหมคะดอกบัวสีม่วงเนี่ย ครูซื้อจากร้านต้นไม้นะคะต้นละ100นะคะตอนนั้นก็มีแค่ใบเดียวนะคะ แต่ว่าตอนนี้ผ่านไปกี่เดือนคุณครูก็นับไม่ถูกแล้วนะคะก็ปรากฏว่าเขาก็ขยายพันธุ์ออกมานะคะ ตอนนั้นจำได้ว่ามันเป็นฤดูฝนนะคะแต่ว่า มันก็สามารถ เดินลงไปได้อะค่ะตอนนั้นคุณครูก็เดินลงไปตามขอบสระตรงนี้แหละค่ะเนี่ยมันเดินลงไปได้นะคะ คือตอนนั้นมันยังน้ำยังไม่เยอะขนาดนี้ช่วงฤดูฝนก็จริงค่ะแต่คือฝนมันเพิ่ง จะเริ่มตก แล้วคุณครูก็ ถือเสียมมาด้วยนะคะตอนนั้นเพราะว่าก็คงจะไม่ลงทุนเดินไปไกลนะคะแล้วก็เดินไป นี่แหละค่ะลงตรงตลิ่งตรงนั้นแหละค่ะนั่นนะตรงตลิ่งขอบๆลงไปหย่อนตัวลงไปนะคะ แล้วเราก็เอาเสียมมาด้วยแล้วเราก็ เอาเสียม แล้วเราก็เอาดอกบัวนะคะไปปล่อยไว้ตรงมุมตรงนั้นมุมสุดเลย เนื่องจากเรากลัวตกน้ำเราก็เอาเสียมมาด้วยแล้วเราก็เอาเสียมนะคะดันดอกบัวไปนะคะมันก็ลงไปได้ไม่ใช่ว่ามันเกิดเองนะคะอันนี้คือคุณครู ซื้อมาจากร้านต้นไม้นะคะส่วนวิธีลงคุณครูก็ save ตัวเองนะคะ วิธีการเอาเสียมมาด้วยค่ะเวลาลงก็ ลงข้างๆอยู่ขอบๆแล้วก็ตรงที่มันพื้นดินแน่นๆหน่อยนะคะแน่ใจว่าตัวเองปีนขึ้นมาได้นะคะเอาไว้มุมสุดเลยค่ะมุมสุดที่เป็นขอบตรงนั้นนะคะ มุมน้ำอยู่ตรงไหนแล้วก็ลงไปตรงนั้นแหละค่ะแล้วเราก็ไม่ต้องลงทุนไปใกล้นะคะแล้วก็เอาเสียมดันไปเลยค่ะ เสียมมันดันไปได้ที่สุดเท่าไหร่ก็เท่านั้นนะคะแต่ปรากฏว่า เวลาผ่านไปโอ้โห มันไปอยู่ตรงนั้นแล้วค่ะแล้วมันก็เพิ่มขยาย ด้วยนะคะ คุณครูก็ศึกษามานะคะว่าเนี่ย ดอกบัวแบบเนี้ยหนึ่งใบคือหนึ่งดอกนะคะตอนนั้นคุณครูก็จำได้ว่ามันก็มี กี่ใบอ่ะจำไม่ได้แต่ที่แน่ๆมันไม่ได้มีหลายใบอย่างเงี้ยค่ะ แล้วครูก็สงสัยนะคะว่าเอ๊ะมันจะอยู่ได้ไหมเนาะมันจะตายไหมเนาะ แต่ปรากฏว่าเขาอยู่ได้นะคะถ้าเขาขยายพันธุ์แผ่ออกมา ด้วยนะคะก็ถ้ามันอยู่ได้แบบนี้ก็แสดงว่า อันนี้เขาเรียกบัวผันนะคะ ถ้ามันอยู่ได้ก็แสดงว่าเขาก็จะขยายพันธุ์ออกไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแบบนี้ อีกสักหน่อยก็จะเต็มสระนะคะ คุณครูซื้อมา2อันนะคะ อีกฝั่งหนึ่งอยู่คุณครูไปฝั่งนู้นนะคะเดี๋ยวจะ เดินไปดู ฝั่งนี้นะคะแต่ถ้าเดินไปมันก็จะไกลหน่อยครูก็จะเดินมาฝั่งนี้นะคะแล้วก็เดี๋ยวซูมให้ดูอันนี้คือหนึ่งดอก อันนี้คือดอกหนึ่งอีกดอกหนึ่งอยู่นู่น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  ดอกหนึ่งอยู่นู่นนะคะ ตอนนั้นมันยังไม่เป็นหญ้ารกแบบนั้นนะคะ เดี๋ยวซูมให้ดูจะเห็นใบบัวเห็นไหมคะนี่ใบบัว เดี๋ยว ซูมไปแล้วเห็นหรือเปล่า ตรงนี้อาจจะเห็นใกล้กว่า แต่ตรงนู้นซูมก็จะเห็นแค่นี้นะคะ จะเห็นเป็นเงาเงาเหมือน นู่นค่ะดอกบัวอีกฝั่งหนึ่งตรงนู้น ซึ่งมันก็จะเดินไปไกลหน่อยนะคะแล้วมันก็ตอนนั้นมันยังเป็นหญ้ารกแบบนี้นะคะมันยังเป็นหญ้าแฝกต้นเล็กๆนะคะ ก็มองดูเอาก็แล้วกันค่ะ <laughs> เพราะว่าคุณครูคงจะไม่ลงทุนปีนลงไปนะคะ เพราะว่ามันก็ฝั่งนู้นก็มีหญ้าขึ้นรกนะคะเนื่องจากเป็นฤดูแล้ง เขาก็จะปรับ พื้นที่ก็จะปรับสภาพก็จะมีหญ้าขึ้นมาเพื่อรักษาความชุ่มชื้นของดินตามธรรมชาตินะคะ พอหญ้าอยู่แล้วก็สงสัยไว้ก่อนละค่ะว่ามัน อาจจะมีงูเราก็ไม่ไปนะคะเราก็เดินมาตรงที่มัน มีแสงแดดนะคะเพราะว่างูเขาก็จะไม่ชอบแสงแดดนะคะเราก็ เซฟตัวเองนะคะ ส่วนมันรกแล้วทำยังไงเดี๋ยวเราค่อยพัฒนาปรับปรุงเอาปีนี้นะคะ เพราะว่าจุดประสงค์ของเราตอนปีแรกก็คือว่าไม่ให้ตลิ่งมันพังให้ตลิ่งมัน สวยงามตอนนี้ก็ได้ผลแล้วค่ะถ้าฝนตกมาอีก ยังไงตลิ่งก็ไม่พังแล้วค่ะมันก็จะคงรูปสภาพแบบนี้แหละค่ะเพราะว่า เรามีหญ้าแฝกมีรากของมันนะคะ ยึดหน้าดินไว้แล้วเรียบร้อยฝนมาก็ไม่กลัวค่ะ สิ่งที่เรากลัวก็คือ งูอย่างเดียวนะคะ ฉะนั้น เดี๋ยวเราก็ค่อยมาตกแต่ง ข้างบนนะคะเครื่องตัดหญ้าเราก็มีนะคะเดี๋ยวเราค่อยมาปรับปรุง ที่ข้างบนตรงนี้ค่ะ มันก็ มันก็เยอะนะคะ แต่ว่า มนุษย์เราก็เป็นคนที่มีความสามารถนะคะ แล้วก็มีเครื่องตัดหญ้า แรงงานเราก็มีนะคะ เดี๋ยวเราค่อยแก้ไปทีละอย่างค่ะ ปัญหาเรื่องหญ้าแก้ไม่ยากค่ะ เครื่องตัดหญ้าเกษตรกรมีทุกบ้านนะคะ ที่บ้านคุณครูก็มีค่ะ ตอนนี้เรื่องตลิ่งไม่ห่วงแล้วค่ะ ตอนนี้เราก็สามารถเลี้ยงปลานะคะเลี้ยงปลา นี่เลี้ยงดอกบัวได้ด้วย เห็นไหมคะ ดอกบัว เดี๋ยวคุณครูว่า จะซื้อมาปลูกอีก แต่ว่า ก็ไม่ซื้อดีกว่า เพราะว่าให้มันขยายเอาเอง เพราะว่าคุณครูนี่คุณครูก็เอา ไม้น้ำคุณครูไม่รู้เรียกว่าชื่ออะไรอะค่ะเนี่ย ครูเอามาจากบ้านนะคะ ไม่รู้แต่มันเป็นใบ มันจะเป็นดอกขาวๆอะค่ะครูไม่รู้จักชื่อมันอะเนี่ย เพิ่งเอาลงไปเมื่อกี้นี่เอง อันนี้คือคุณครูเพิ่งเอาลงไปนะคะ ก็จะเห็นว่า เพิ่งเอาลงไปได้ประมาณ10 นาทีนะคะ ก็จะเห็นว่า <coughs> โทษค่ะ เนี่ยค่ะ คุณครูก็เพิ่งเอาลงไปนะคะ ก็มันก็ยังไม่ได้ตายนะคะ แต่ว่ามันก็กำลังปรับสภาพ อยู่ เดี๋ยวอีกสัก2 อาทิตย์ เราค่อยมาดูนะคะ ว่าเขาอยู่ได้ไหม แต่คิดว่าไม่มีปัญหาหรอกค่ะ เพราะว่า ดอกบัวอยู่ได้ ตัวนี้ก็อยู่ได้เหมือนกันค่ะ แล้วอีกไม่นาน มันอาจจะอยู่ ได้ดีกว่าแบบเราเอาไปไว้ใน ที่บ้านอีกนะคะ เรียกว่ากระถางไหมคะภาษาไทย ไม่รู้อะค่ะ แต่ เราเอาไปไว้ในไอ้ เรียกว่าอะไรภาษาไทยอะ หม้อน้ำหรือว่าอะไร โอ้ครูเรียก <laughs> โทษค่ะสอนภาษาอังกฤษ คิดคำภาษาไทยไม่ออก นะคะมันอยู่ตรงนี้เขาอาจจะมีดอกที่สวยกว่า เอาไปไว้ ที่บ้าน ก็ได้นะคะ เพราะว่าอยู่ในธรรมชาติจริงๆเลย นะคะ เดี๋ยวอีกสัก อาทิตย์หน้าคุณครูไปอบรม เดี๋ยวอาทิตย์ต่อไป เราก็ ประมาณอาทิตย์ต่อไปอะค่ะ อีกสัก2 อาทิตย์เดี๋ยวจะเอาปลามาปล่อยนะคะ เดี๋ยวเรา ก็ค่อยมาดูเนาะ ว่า จะ ยังไงนะคะว่าเขาจะอยู่ได้ไหม แต่ที่แน่ๆดอกบัวอยู่ได้เห็นไหมคะเนี่ย นี่ดอกบัวอยู่ได้ ฝั่งนู้นก็อยู่ได้เห็นไหมคะ จะเป็นเงาเงา เงาเงาเนี่ยค่ะ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ จะเป็น ตรงนู้นนะคะ ดอกบัว เขาก็น่าจะอยู่ได้เช่นกันนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ประทับใจมากเลยนะคะ ขอบคุณหญ้าแฝกนะคะ ที่ช่วยรักษาหน้าดินไว้สวยมากเลยค่ะ เห็นไหมคะ หน้าดิน ไม่แตก ไม่พังเป็นรอยแบบนี้ อันนี้คือไม่ได้ปลูกนะคะ คือน้ำเขาเซาะไปแล้ว ก็ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวอยากสวยค่อยพัฒนาปรับปรุงเอานะคะ แต่ว่าลงทุนไปประมาณ700กว่าบาท ค่าส่งด้วยก็800ตีเป็นตัวเลขกลมๆก็1,000คิด 1,000 กว่าๆเลยแล้วกันค่ะ ก็รักษาหน้าดินไว้ได้ด้วยเงิน 1,000 บาท มันไม่พังก็ถือว่าโอเคนะคะ เนี่ยหน้าดินสวยมากเลยค่ะ ทั้ง4ด้านเลย ดอกบัวก็ต้นละ100ค่ะ ค่ะ ต้นละ100แล้วเขาก็อยู่ได้ ก็ไม่ได้มาใส่ปุ๋ยใส่อะไรนะคะ เขาอยู่ของเขาเอง ตามธรรมชาติค่ะ อีกสักหน่อย เขาก็คงจะอยู่ของเขาเองอะนะคะ เขาก็ขยายขยายขยายออกมาเรื่อยๆค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราเอาปลามาปล่อยอีกสักหน่อยนะคะ โอเคค่ะสำหรับคำศัพท์ที่จะนำเสนอวันนี้นะคะ ก็คือคำว่าแทนแทนดอกบัวนะคะ ดอกบัว ดอกบัวนะคะ ดอกบัว ภาษาอังกฤษคือ lotus lotus นะคะคำที่สองคือ สีม่วง สีม่วงภาษาอังกฤษคือ purple purple นะคะ lotus สะกดว่า L O T U S lotus แปลว่า ดอกบัว ส่วนสีม่วงแปลว่า purple purple P U R P L E purple นะคะ สีม่วง ดอกบัว สีม่วงก็คือ purple lotus a purple lotus นะคะ a purple lotus โอเคนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ และเดี๋ยวจะพามาชมวิถีเกษตรพอเพียงอีกในคลิปต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ Thanks for watching ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย